ยังอยู่กันที่เรื่องของฟุตบอลไทยครับเช้าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของทีมน้องใหม่อย่างอุบล ยู เอ็ม ที นะครับต้องบอกว่าเป็นสามเกมก่อนหน้านี้ที่พวกเขาออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงชนะสามนัดรวดมีเก้าแต้มเต็มนะครับเช้าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความร้อนแรงของพวกเขาทั้งในสนามและนอกสนามครับติดตามความร้อนแรงความฮอตของอุบล ยู เอ็ม ที ได้จากรายงานครับ
เปิดตัวได้อย่างร้อนแรงกับผลงานประวัติศาสตร์ของน้องใหม่ไทยลีกอย่างอุบล ยู เอ็ม ที สโมสรน้องใหม่ทีมแรกในศึกโตโยต้าไทยลีกที่ชนะคู่แข่งได้สามนัดรวดในการออกสตาร์ทฤดูกาล นอกจากความร้อนแรงในสนามแล้ว วันนี้ทีมข่าวกีฬา True for You ครับจะพาไปดูอีกหนึ่งความร้อนแรงที่เกิดขึ้นไม่แพ้กัน ว่ากันด้วยเรื่องของชุดแข่งขันของทีมเทพอินทรีภายใต้แบรนด์กีฬาฝีมือคนไทยอย่างยูเรกาที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าชุดแข่งขันก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าควบคู่ไปกับผลงานอันเกินคาดของทีมอุบล ยู เอ็ม ที ซึ่งนี่จะเป็นนิมิตหมายอันดีของความเป็นน้องใหม่ทั้งคู่ที่จะก้าวไปข้างหน้าบนเวทีและเส้นทางของตัวเองครับ
เราเป็นแบรนด์กีฬาเล็กๆ แต่เราขายดี อุบลก็เป็นทีมเล็กๆ แต่ก็ผลงานดี character มันใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ อุบลเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับไทยลีก ยูเรกาก็เหมือนกันยูเรกาก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้วงการเสื้อผ้ากีฬาของประเทศไทยเหมือนกัน
สามนัดแปดประตูกับเก้าคะแนนเต็มทำให้อุบล ยู เอ็ม ที เป็นที่น่าจับตามองของแฟนฟุตบอลไทยทั้งประเทศ เช่นเดียวกันกับยอดขายที่แบรนด์น้องใหม่สัญชาติไทย วางขายล็อตแรก หนึ่งหมื่น ตัว หมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนเต็มครับ
เกินคาดเกินเกินความคาดหมาย ซึ่ง กระแส ทั้งกระแสเสื้อเสื้อแฟนคลับตอนนี้ เราผลิตแทบไม่ทันเลย ครับก็ พี่มองนะว่า ถ้ายันจบเล็ก อาจจะมีประมาณแสนกว่าแสนกว่าตัวถึงสองแสนอะไรประมาณนี้ครับ
และนี่คือเรื่องราวของสองความร้อนแรงของน้องใหม่ไทยลีกที่มีเส้นทางอีกยาวไกลในการพิสูจน์ถึงก้าวต่อไปของพวกเขาครับ ซึ่งหลังจากนี้แฟนๆฟุตบอลไทยสามารถติดตามทุกเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกได้ทางช่อง ยี่สิบสี่ True for You จัดเต็มทั้งการถ่ายทอดสดและทุกข่าวสารอย่างเต็มอิ่มจุใจแน่นอนครับ ทีมข่าวกีฬา True for You รายงานครับ